สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพามาเที่ยวคาเฟ่หนองบัวลำภูนะคะ ก็มีสถานที่สวยๆให้เรารับชม เพลินๆได้เช่นกันนะคะ คาเฟ่ก็ชื่อบีไลท์นะคะ หนองบัวลำภูนะคะ อยู่หลังปตท.นะคะ โซนในเมืองเลยนะคะ เดี๋ยวยายขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะคะ เพราะว่า มันเปิดไม่ได้นะคะ ยายก็เลยใช้อัดแทนนะคะ แล้ว อันนี้โซนด้านในนะคะ แล้วก็จะมีโซนด้านนอกที่สวยงามด้วยนะคะ ข้างในจะสวยมาก ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สวยค่ะ สวยงาม สวยงามจริงๆ สวยมาก เป็นโทรศัพท์โบราณด้วยนะคะ เป็นโซนถ่ายรูปเอาไว้ให้ ถ่ายรูปกันนะคะ มีเตาผิงสวยๆ มาเลยค่ะ ชมกันไปเลยนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ สวยมาก สวยงามมากๆนะคะ ยายขออนุญาตใส่เพลงเสียงพิณไปนะคะ จะเข้ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยค่ะ สวยงาม สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกกันได้เลยนะคะ ด้านนอกก็สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ยายจะเอาภาพสวยๆมาให้ชมกันนะคะ บรรยากาศก็ดีมากนะคะวันนี้ ในนี้ก่อนยายไม่สบายนะคะ ยายก็มา เที่ยวกันนะคะ ตอนนี้ก็หายปกติแล้ว สวยๆเลยนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สถานที่สวยๆก็อยากเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมด้วยนะคะ นู่นน้องเหนือกับแม่กับอาเขานะคะ พ่อเขาไม่ได้มาพ่อเขาทำงานนะคะ สวยงามสวยงามค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เขาจัดได้สวยมากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแวะเวียนเข้ามาหนองบัวลำภูก็แวะเที่ยวชมด้วยนะได้นะคะ ไม่ไกลนะคะอยู่ในเมืองเลยนะคะ ตรงข้ามกับบขส.หนองบัวลำภูนะคะ หลังปั๊มปตท.นะคะ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยงามให้เราพักผ่อนกันได้ ก็จัดได้สวยมาก ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ความสวยงามนะคะ บรรยากาศดีๆ ท้องฟ้าโปร่งแจ่มใส จะเป็นคาเฟ่นะคะ สวยงามมากๆ ดูท้องฟ้าโปร่งมากนะคะ อันนู้นจะเป็นโซนข้างนอกนะคะ เดี๋ยวยายพาเข้าไป ดูข้างนอกนะคะ ตามมาเลย นู่นอากับ แม่น้องเหนือนะคะเขากำลังถ่ายรูปกัน นี่ก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปนะคะ ก็จัดโซนถ่ายรูปไว้หลายที่ ยายชอบค่ะ ท้องฟ้าโปร่งจริงๆ ไปค่ะ ออกไปข้างนอกกันค่ะ อีกโซนหนึ่งนะคะ มุมนอก นอกร้านตรงนู้นเป็นน้ำตกนะคะ ทำน้ำตกน้อยๆสวยๆไว้นะคะ ยายอุ้มน้องเหนือนะคะ อุ้มน้องเหนืออยู่ตอนนี้นะคะ จะปวดแขนแต่ก็ถ่ายได้แค่นี้ก็ดีแล้ว อุ้มหลานยายเลี้ยงหลานเหนือตรงนู้นจะเป็นโซน น้ำตกเล็กๆ บรรยากาศดีๆ นะคะ ฟังเพลงพิณกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะคะ ขอบคุณทุกน้ำใจ แรงใจที่เข้ามาให้กำลังใจยายนะคะ ยายจะไปช้า แต่ยายก็ไปหาทุกคนนะคะ
เสียงน้ำนะคะ น้ำตกข้างหลังยาย อันนี้อยู่โซนข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่โซนข้างใน โซนข้างในก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะคะ น้องเหนือกับอากับแม่เข้าไปแล้ว สวยงามค่ะ ถ้าใครแวะไปแวะมาเชิญมาเที่ยวชมร้านกาแฟที่หนองบัวลำภูนะคะ มีที่สถานที่สวยๆให้เรารับ ชมกาแฟอร่อยอร่อยมาแวะชิมกาแฟกันดูนะคะ สวยมากบรรยากาศดีๆนะคะ อย่าลื่นนะ อันนี้โซนข้างนอกนะคะ ที่ยายอยู่ข้างนอก ข้างในนั้นจะเป็นโซนข้างในนะคะ ที่ประตูเข้าไปนะคะ โซนข้างในก็จะสวยงาม นะคะ นี่เป็นโซนข้างนอกสวยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยายจะพาดูน้ำตกอีกนิดนึงนะคะทำน้ำตกไว้นะคะ เดี๋ยวเราดูน้ำตกกันเลยนะคะ ทำบรรยากาศดีมากๆเป็นร่มไม้ ยายมาอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นที่ทุ่งนานะคะ โน้นน้ำตกจะอยู่ทางนู้นเลยนะคะ ข้างหลังของยายนะคะ บรรยากาศดีๆ ยายอยากให้ทุกคนมาชมบรรยากาศดีๆกับยายนะคะ สวยๆ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะคะ โน่นเลย สวยงามสวยงาม บรรยากาศยามเย็นกับเสียงน้ำ โอ้ย ดีค่ะ รู้สึกดีมากๆนะคะ แต่ยายจะพาเดินไปทางนู้นนะคะ ไปดูน้ำพุอีกนะคะ ไปแล้วอากับหลาน น้องเหนือนะคะ กับแม่เขากับอาเขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปกันเลย นี่ก็อีกโซนหนึ่งนะคะ โซนน้ำพุ มีน้ำตกน้ำพุสวยๆ ตรงนี้จะเป็นโซนข้างในของร้านกาแฟ สวยๆที่ยายถ่ายให้ดูที่มีเตาผิงนะคะ สวยงามสวยงามนะคะ โอ้ยบรรยากาศปลอดโปร่ง มี มุมนั่ง บรรยากาศดีๆนะคะ มุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนู้นด้วยนะคะ จะเป็นซุ้ม ไม่อยากเจอแล้ว นู่นไง จะเป็นซุ้มตรงนู้นไง นี่ไงที่ถ่ายรูปมีด้วย สวยๆ เห็นไหม นี่จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ เขาจัดที่เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆไว้หลายที่เลยนะคะ นี่มุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ โอ้ยสวยงาม สวยงาม สวยงามจริงๆ อุ้ยลมพัดเย็นๆวอยๆนะคะ ใบไม้ บรรยากาศดีจริงๆ ยายก็ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยงามค่ะ